พี่เกดคะสวดจักรพรรดิแล้วเผลอไปแช่งคนค่ะ คนที่เราแช่งเนี่ยก็ดันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเขา มันเป็นเพราะเราสวดจักรพรรดิแล้วแบบนี้จะเป็นอะไรไหมคะโอ้สูดหายใจลึกๆนะคะ ชีวิตของเขาที่มันดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะคำสาปแช่งของเราหรอกนะคะ เพราะว่าโอ้เราคงไม่มีพลังพิเศษขนาดนั้น ถ้าเรามีพลังขนาดนั้นทุกครั้งที่เราอวยพรตัวเองเราคงเฮงขึ้นตามปากของเราแล้วนะคะ การที่เขาดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยเป็นเพราะวิบากของตัวเขาการกระทำของตัวเขา แต่ในตอนที่เราแช่งเนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเลือกก่อกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราพูดไม่ดี เรามีเจตนาที่ไม่ดี เรามีใจที่ไม่ดีที่มีใจที่เกลียดก่อน แล้วเราก็เลยแบบไปแช่งเขานะคะ มันมีความไม่ชอบเกิดขึ้นที่ใจ แล้วพอนึกถึงคนที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็แบบขอให้ไปตายซะอย่างบางคนเนี่ยเผลอไม่ได้ตั้งใจนะคะ ลูกเนี่ยก็แบบเมื่อไหร่มันจะตายไปสักทีบ่นสามีอย่างเงี้ยนะคะโอ้ยตายตายเมื่อไหร่จะได้เลิกกันสักที ขอให้มันหายนะเกิดขึ้นเจอลูกนี่ที่เบี้ยวนี่ก็แช่งเขาอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีนะคะ ตอนที่เราแช่งใครเนี่ยนะคะ ก็คือจิตใจอันดำทะมึนของตัวเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเกลียด แล้วก็ขยายผลเป็นคำพูดแย่ๆ เรากำลังสนับสนุนให้ตัวเรามีพฤติกรรมแย่ๆนะคะ ในตอนสวดมนต์สิ่งที่เราได้คือเราได้บุญ แต่ตอนใน ที่เราแช่งใครเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราก็คือเราได้นะคะ ก็คือเราได้ก่อกรรมสร้างวจีกรรม และหล่อเลี้ยงเงาดำมืดทะมึนให้กับนิสัยของตัวเอง ดังนั้นแล้วนะคะ มันจะมีผลอะไรไหม ทุกครั้งที่สวดจักรพรรดิมีผลคือได้บุญ ทุกครั้งที่เราแช่งคนมีผลคือเราเลือกก่อกรรมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามก่อนว่าอยากเป็นคนแบบไหนคะแต่มันทนไม่ได้ค่ะ ถ้าทนไม่ได้นะ อดไม่ได้ ปากอดไม่ได้เนี่ยนะคะ แปลว่าจิตเรายังไม่มีกำลังและเราไม่ได้อยู่กับการสวดจักรพรรดิอย่างแท้จริง คนที่สวดมนต์แล้วแช่งใครได้เนี่ยแสดงว่าจิตไม่อยู่กับพระ เพราะว่าถ้าจิตอยู่กับพระค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เกรงใจหลวงปู่ เกรงใจหลวงตาไม่กล้าที่จะแบบทำอะไรที่ไม่ดี อยากเป็น Happy Me เด็กดีของหลวงปู่หลวงตา เพราะฉะนั้นคนที่สวดจักรพรรดิแล้วแช่งคนอื่นได้เนี่ยแสดงว่าตอนแช่งอะค่ะลืมพระ ลืมสวด ลืมอยู่กับบทสวดนะคะ มันก็เลยนึกได้ว่าขอสักหน่อยนึง ขอจี๊ด ขอจ๊ากสักหน่อยนึง ขอจึ๊กจึ๊กเขาสักนิดนึงนะคะก็ต้องกลับมาฝึกตัวเองใหม่ค่ะ แล้วก็มีวิธีไหมคะที่ไม่ทำให้ตัวเราพูดแย่ๆใส่คนอื่นนะคะ ถ้าถามพี่เกดนะ พี่เกดก็มีค่ะ ก็ต้องสวดเยอะๆ เพราะทุกครั้งที่สวดเนี่ยปากมันไปด่าใครไม่ได้นะคะ มันแก้ง่ายๆ ปากตอนด่าคือใจนึกถึงสิ่งที่เกลียด คนที่เกลียดนะคะ แล้วปากมันด้วยความเคยชินก็จะแบบระบายความเจ็บปวดให้ไปตายซะ ขอให้หายนะเกิดขึ้น ขอให้เจ๊ง ขอให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตอนที่พูดพวกนี้สมองไม่ได้คิดถึงคำสวดเลย เพราะฉะนั้นวิธีแก้นิสัยก็คือพยายามนะคะ สวดบ่อยๆ พอตอนสวดเนี้ยปุ๊บใช้ข้อโมทนากับแผ่เมตตานะคะ นึกชื่นชมกับอวยพรทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นพอเวลาเจอคนที่มันมาจึกใจแล้วแบบอยากจะแช่งเหลือเกิน สิ่งที่มันสะท้อนออกมาคือชินกับการอวยพรกับชื่นชมค่ะ ขอให้เจริญเจริญไปตามกรรมนะ ขอให้เจริญโดยฉับพลันหลวงปู่คะ แล้วพอตัวเมตตามันมากขึ้นเนี่ยนะคะ แม้เพียงแวบเดียวที่เขาคิดถึงพระจักรพรรดิไตรสรณะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เทวดาแถวๆนั้นไปอบรมสั่งสอนเขา อย่าให้เป็นคนอย่างนี้อีกนะคะ หนูไม่อยากต่อวจีกรรม มันเปลี่ยนขั้วอารมณ์ แล้วก็ลักษณะนิสัยของเราไปแทบทันทีเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วอยากแก้นิสัยที่ปากชอบแช่งคนอื่นนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้สวดเยอะๆ นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่ แผ่เมตตากับโมทนาบ่อยๆ ฝึกใจเปี่ยมรักให้มีความชื่นชมนะคะ ดังนั้นจากคำถามที่ว่าเขาเป็นไปตามคำสาปแช่งของเรา เพราะเราสวดจักรพรรดิจริงไหม เขาเป็นไปตามเวรและกรรมของเขา ไม่ได้เป็นเพราะบทสวดจักรพรรดิ เพราะบทสวดนี้ไม่ได้มีคำสาปแช่งใดๆเกิดขึ้นเลย แต่คนที่ถามมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแหมทุกครั้งที่สวดเนี่ยมันทรงพลัง เราเป็นคนที่มีแบบ energy มีพลังพิเศษที่จะแบบเหมือนมีกำลังอะ มีจิตมีกำลังแล้วสามารถแช่งใครได้นะคะ บทสวดจักรพรรดิไม่ได้สนับสนุนให้มีใครมีกำลังเพื่อไปทำร้ายทำลายใคร บทนี้มีเพื่อส่งความดีความเมตตานะคะ พลังบุญออกไป ดังนั้นการที่เขาจะดีขึ้นหรือแย่ลงเป็นเพราะเวรกรรมของตัวเขา และคนสวดจักรพรรดิที่แท้จริงแล้วมีจิตที่สวดมาถูกทางวนเวียนอยู่กับคลื่นบุญจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ จะไม่ค่อยนึกแย่กับใคร ถ้าการที่เรายังนึกแย่ๆนะคะ นึกแช่งๆใครได้เนี่ย เป็นเพราะเราเผลอลืมอยู่กับบทสวดลืมอยู่กับพระนั่นเองค่ะ ไม่ได้มีกำลังขนาดนั้น เพราะถ้ามีกำลังขนาดนั้น ทุกครั้งที่แบบว่าขอให้ฉันถูกหวย ขอให้ฉันโชคดี มันต้องศักดิ์สิทธิ์และเต็มเป็นไปตามปากสิ เพราะเราสวดจักรพรรดิ ดังนั้นแล้วจากข้อสรุปนี้นะคะ พี่เกดมั่นใจเลยค่ะว่าคนที่เขาดีขึ้นหรือแย่ลงมันเป็นตามวิบากกรรมของเขา แต่ทุกครั้งที่เราแช่งใครอะค่ะ เราเผลอเพิ่มกรรมของตัวเราให้ต้องเจอวิบากในวันข้างหน้านะคะ ก็กลับมาเนาะขัดเกลาตัวเองอีกนิดนึงฝึกฮึบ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 ไม่พูดอะไรแย่ๆนะคะ ไม่ส่งอะไรแย่ๆออกไป ถ้าจะส่งออกไปคือให้เป็นคลื่นที่ดีมาเป็น Happy Me นักบันทึกบุญเฝ้าระวังกรรมตนไม่ไปกวนกรรมใครด้วยกันนะคะกรรมของเขาจะเป็นยังไงคือเรื่องหนึ่งแต่บุญที่เราจะทำอะไรได้บ้างเป็นโจทย์ใหญ่ของชีวิต มาฝึกมีวินัยขันแข็งในการเป็นนักบันทึกบุญจะได้เป็นเด็กดีของหลวงปู่หลวงตาเป็นเพื่อนกันนะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียสาธุค่ะ